กูอะ
เอาระวังระวังออกนี่นะ
ปิดประตูได้ไหม
เฮ้ยถังให้เจอตัวเหยียบไอ้นี่เหยียบไอ้นี่เหยียบได้เว้ย
ปิดประมันเดี๋ยวปิดประตูต้องปิดประตูมันออก
ไม่มีประตู
มึงให้ไหนเหยียบอะไรมึงได้
อ้าว
ได้ไหม
มึงหยิบล้างออกมาดิ
นั่นไงโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ว
งูอะไรวะ งูอะไร
พอไหม
งูเขียวครูได้ฉีดยาไข้หวัดใหญ่เปล่าเอาเปล่า
เขาลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวเบลอเลย
ใครส่ง
อ่ะจับ
ใครไม่รู้มันมีใบมาแล้ว
ไอ้แดงใช่ไหม
มีใบมาแล้วเออน่ากลัวใจแดง
นี่ไงเห็นปะเห็นท้องปะ
ไหน
เอาอีกไหมฉีดอีกไหม
เห็นท้องปะ
ไหน
อ่าทำไม
เออเออเออเห็นท้องแล้ว
ยัง
อ่ะ
ฉีดอีกไหม
เห็นป่ะ
ยังไม่ออกเลย
เห็นป่ะ
อ่า นั่นไง <laughs> มันไม่ยอมออกอยู่ตรงนั้นนะ
ตู้อะ
อ่ามาแล้วมาแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไหนอะ
นั่นไงล้วงนั่นไงล้วง
ยังวิ่งดีเลยนะ เห็นไหมบ้านนี้
ไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็น
กันหลังก่อน
งูอะไรนะ
สิง
เอางูสิงฮะ
เออ ระวังไปนู้นเด้อ
ดูตรงนู้นด้วยนะครับ
ไปไหม
นะครับเป็นนะครับตอนนี้นะเป็นงูสิงนะครับน่าจะเป็นงูสิง
อ้าวใครดึงทำไมมึงดึงทำไมวะเอว
ยังไม่ได้ดึง
เหรอ
ตัวเองนี่แหละ ใหม่ไง
ได้ยัง
แอบสู้กัดไอ้กัดกู
สู้ด้วยเหรอ
เอ๊ะป้าโมดูอยู่ไหน
เอาไม่ดิ
กัดไม้ยังปั๊บเลย
จับไม้
หน้าหมา ไหนอะหัว
เจอหัว
ไอ้กัดกูกัดกูกัดกู ชอบกูด้วย
โน่นออกนู้นแล้วออกนู้นแล้ว ออกนู้นแล้ว ออกนู้นแล้วเร็ว จับให้ได้จับให้อยู่ ไปไหนแล้ววะ
นี่ไง
ไหนอะ
ใครเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยโบราณ
เจอตัวยัง
นี่ไง
เอาดิ โอ้ย ได้ยัง
อยู่นะ
ขอให้ได้ขอให้ได้
คลองเลย
ใหญ่มากเลยงูสิงเนี่ยเบลอเลย
อีกรู้นะ
ดูอะไรล่ะเนี่ยมันพุ่งดิ
เอาไปแล้ว ไหนล่ะ วิ่งไปไหนล่ะ
ไม่รู้ดิอยู่ในนั้นแหละ มัน
ไม่มีอ่ะ ฮะไปไหนล่ะ
อยู่ไหม
ไปไหนวะ มีออกไปอยู่วะ
มันไม่ออกไม่ออก
ดูขอดูนะ
น่าอยู่ในนั้นแหละมันซุกอยู่ในนั้นแหละ
เปลี่ยนนะ
เบลอเลย เพราะไอ้งูสิงเนี่ยมันจะไว มีไหม เดี๋ยวมันพุ่งเลยนะไอ้งูสิงเนี่ยงูสิงพุ่งเร็วเมื่อกี้มีพุ่งเลยพุ่งจะรวดเลยฮะ
นี่ไปไหนล่ะ
เนี่ยน่าจะไปอยู่อะไรเนี้ยป่ะ เนี่ย ไอเนี้ยแหละแถวเนี้ยเฮ้ย
ไหน
เนี่ยอะไรเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
อะไรนั้นคงไม่มีแล้วแหละ
ไม่มีว่ะ เดี๋ยว ไปไหนของมันวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่ไง
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ว่ามันไปไหนเหี้ย
นี่ไง
ฮะ
ใช่ป่ะ
แอบเหรอลูก ให้พ่อจับดีๆลูก ของปืนพังหมดแล้วกู
ไม่เป็นไรอันนี้หรือเนี่ยค่อยๆแหวกเนี่ยได้เลยเนี่ย
ปืนยิงไม่ให้ปืนเลย ดักไว้ ไหนหัวดิ
วันนี้นะครับก็ การปฏิบัติ จับงูสิง
ไหนหัวมา
อ้าวหัวไม่เจอมันคุด ไปแล้ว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 
จะพังได้จะพังได้
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
จับ
ไอ้เหี้ยนี่ครับกูเนี่ย จะพังไม่อยู่
ไว ไวไวมากเลย โคตรไวเลยอะ
เสื้อใครวะ ไอ้ยุบ
เอาสิเอาสิ
เอาไอ้สัตว์
เอาสิจับสิจับสิ
พังไม่อยู่จะพังไม่อยู่
จับสิ ไปไหนอะ
ดู ไม่กัดดิเอาก็ด้วยแมว
อยู่ไหมอยู่ไหม
จับให้อยู่
ไม่ได้แล้ว
ระวังสะบัดสะบัด
โอ้ยโอ้ยพี่
จับให้อยู่จับอยู่
งูสิงน่ะพี่ใหม่
ไม่สิง
อุ้ยทำไมมันลายขนาดนั้นวะโอ้ยกูตายตายตาย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
แก้วแมวลงก่อนแก้ว
ไม่เอา
เอา
ไม่มีแรง
ไอ้แก้วจับแมวจับแมวเร็ว
พี่ใหม่โทษ
โอ้มันมัดนะ
อ่ะดูวะ
มันพัน โอ้
ดู
มันดุด้วยนะ ดุ
ช่วงกินเผ็ดค่ะพี่
ดึงได้วะ
ดึงออกมาเลย เดี๋ยวให้เขาเก็บเอง
เอาไปเถอะพี่เดี๋ยว
นี่ไง
เชี่ยอะไรเดี๋ยวหนูทำลายล้างเองขอแค่มันออกไป
ดุว่าโชคว่ะ
อีวะอีวะใจวะอีวะ
อย่างเดียว
ไหน
จับหัวแล้วเดี๋ยว
โอ้ยพี่มันจะหลุดแล้วนะ
ไม่รู้หรอก
เอา
เดี๋ยว
มันตัวยาวใช่ไหม
โอ๊ยกัดใหญ่เลยกัดรองเท้ากัดรองเท้า จับเด็กด้วยดิ
เอา
อ่ะจับไหม อะยัง
เฮ้ยหลุด
ตกใจหมดเลยกู
พี่ใหม่มันของเล่นพี่เหรอวะ
ของเล่น ไหนวะ
นู่นไงนู่นไงเลยไปทางนู้นแหละปิดประตูนู้นเลยปิดไปเลยไม่ให้เข้าบ้านแล้ว
พี่
ได้ยัง
ใจเย็นๆ
นึกไงชูแล้วนึกไง
เออนะ
ไปแล้วไปแล้วทางนี้แล้ว
ไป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 
เบลเบลเบลมึงเบล
เข้าไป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 
เบลมึงจะไปไหนเบล เบลจะไปไหนเลย
โอ๊ย พี่ใหม่เอาให้สำเร็จว่ามันไม่ตกพี่ใหม่
ไม่ตกหรอกงูมันไม่ตกหรอก
ขนาดไหนเนี่ย
แต่ดุนะกัดนะเนี่ย
เออ
กัดอยู่เฮ้ย อะไร เล่นนะ
พี่ใหม่ แหมมึงทำเป็นสนุกว่ะ
เศษโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ใหม่
ดุว่ะ เล่นเล่นไปหน่อยไม่เป็นไรเราให้มันเพลีย คนเพลีย นะครับดูนี่การจับงูนะครับงูสิงนี่อย่าไปเหยียบมันอย่าไปเหยียบมัน อย่าไปฆ่ามัน
พับเข้าขา
สนุกตรงไหนวะพี่ใหม่
เอ้าเจ้าของบ้าน
เรียบร้อยครับจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับงูสิงวันนี้นะครับ
ขอบคุณมาก
ไปไหนอะ
โอ้ยาวอ่ะ ยาวมากเลย
เอาไปไหนเนี่ย บ่อย
ไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวเก็บเอาเองนะ
เก็บบ้านเลยนะ
ไป เรียบร้อยครับนี่ก็ ช่วยนะครับช่วยจับงูอีกตัวหนึ่งแต่วันนี้เป็นงูสิงนะครับครั้งที่แล้วเป็นงูเห่านะครับ
งูเข้าบ้านมึงเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเราก็นะครับ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เอาไปปล่อยนะครับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ จับไปปล่อยนะครับพอดีไปช่วยนะครับงูเข้าบ้านนะครับ
อยู่ไหน